สวัสดีครับ ผมป๊อกอิทธิพันธ์ออกมาเปิดประสบการณ์ท่องเที่ยวไปกับพวกเรานะครับ ในรายการ Camping on the Way
สวัสดีครับ ผมกิกดนัยจารุจินดาครับ รายการที่จะพาทุกๆท่านนะครับ ไปท่องเที่ยวทั่วประเทศไทย พาไปในสถานที่ท่องเที่ยวในสไตล์แคมปิ้งกับพวกเราครับ ได้ไปทานอาหารขึ้นชื่อ ได้ไปเช็คอินคาเฟ่ชิคๆรวมไปถึงการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ชีวิตเฮงๆปังๆครับ
เช็คอินจุดถ่ายภาพและค้นหาจุดตั้งแคมป์ออกเดินทางไป Camping on the Way ไปพร้อมๆกันนะครับ
Camping on the way.